10 อันดับมหาวิทยาลัยราชภัฏยอดนิยมที่นักเรียนอยากเรียนมากที่สุดประจำปี 2023 เว็บไซต์ Thailand Education Ranking สถาบันจัดอันดับด้านการศึกษาของไทย ได้จัดอันดับมหาวิทยาลัยราชภัฏยอดนิยมในปี 2023 ที่นักเรียนอยากเรียนมากที่สุด โดยการวัดความนิยมจากคะแนนโหวตของนักเรียน นักศึกษาและประชาชนทั่วประเทศ โดยเก็บข้อมูลระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม 2566 และนี่คือ 10 อันดับมหาวิทยาลัยราชภัฏยอดนิยมที่นักเรียนอยากเรียนมากที่สุดประจำปี 2023 มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 8 เมื่อปีที่ผ่านมา พุ่งทะยานขึ้นสู่ลำดับที่ 4 โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เริ่มทำการเรียนการสอนเมื่อปีพุทธศักราช 2435 เป็นสถานศึกษาด้านการฝึกหัดครูแห่งแรกของประเทศไทย ได้รับการสถาปนาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในนามโรงเรียนฝึกหัดอาจารย์ สังกัดกระทรวงธรรมการทำหน้าที่ผลิตครูเพื่อรองรับการขยายตัวของการจัดการศึกษาในระบบโรงเรียน มีมิสเตอร์คลินลอดชาวอังกฤษเป็นอาจารย์ใหญ่คนแรก มีที่ตั้งครั้งแรกอยู่ในบริเวณโรงเลี้ยงเด็ก ตำบลสวนมะลิ ถนนบำรุงเมือง จากนั้นได้ย้ายสถานที่ตั้งไปตามที่ต่างๆอีกหลายแห่ง จนถึงปัจจุบันตั้งอยู่ที่เลขที่ 9 ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร